ปังมากพระเอกคนดังขึ้นแท่น ซี อี โอ บริษัท ด้วยวัยเพียง ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น เป็นนักแสดงที่น่าจับตามองเป็นอย่างมากสำหรับบิวกิ้น พุฒิพงศ์ อัศรัตนกุล หนุ่มที่ไม่ได้มีเพียงแค่ความหล่อเท่านั้น แต่เรื่องความสามารถก็ต้องยอมรับเลยว่าไม่ธรรมดาจริงๆ ทั้งการแสดงและร้องเพลงหนุ่มบิวกิ้นทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม อย่างล่าสุดบิวกิ้นขึ้นแท่นเป็นผู้บริหารอาหารเสริมแบรนด์ของตัวเองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เป็น ซี อี โอ อายุเพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ปีเท่านั้น มีทั้งโรงงานผลิตเป็นของตัวเอง บิวกิ้นนั้นดูงานอย่างละเอียดทุกขั้นตอนด้วยตนเองเลยก็ว่าได้งานนี้สร้างความภาคภูมิใจให้กับแฟนคลับเป็นอย่างมาก เพราะเห็นถึงความพัฒนาอย่างต่อเนื่องไม่หยุดมาโดยตลอด สำหรับบิวกิ้นเกิดเมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เป็นคนกรุงเทพมหานครโด่งดังพลุแตกจากซีรีส์วายเรื่อง แปลรักฉันด้วยใจเธอ ประกบคู่จิ้นขวัญใจทั่วเอเชียอย่างพีพีกฤษฏ์ อำนวยเดชกรนั่นเองค่ะ ขอบคุณเครดิตจากที่นี่ ดอท คอม